ครับพี่น้อง ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมพาเบิง ตลาดผ้าคามนะครับ พี่น้องตลาดผ้าคามเมืองสกลจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หน้าวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ แต่ว่าภายในวัดครับก็สิมีร้านผ้าคามอยู่นี่ครับ พี่น้องจะมีร้านผ้าคามอยู่ เปิดทุกวันนะครับ มีทุกวันนะครับ มีซุมื้อเด้อพี่น้อง พี่น้องถามเข้ามาหลายว่าในคลิปว่า มีมื้อใดแน่นะครับ ผมตลาดสิมีวันเสาร์วันอาทิตย์ครับหน้า อันวัดพระธาตุเชิงชุมครับผม แต่ว่า ภายในวัดนี่สิมีทุกมื้อครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมา <coughs> อยากมาหาซื้อนะครับผม ก็ได้นะครับอุ้ยตัวนี้งามๆนี่ นี่แฟชั่นดีงามครับพี่น้อง มีทุกมื้อนะครับ ภายในวัดก็มีหลายร้านเด้อครับพี่น้อง มีหลายร้านให้เลือกเบิ่งนะครับ ก็สิมีผ้าคลุมไหล่ผ้าเสื้อ สำหรับคุณผู้หญิงโอ้ยหลายหลายแฮงครับหลายแฮงสำหรับคุณผู้ชายก็มี นี่ครับ ภายในวัดสิมีทุกมื้อครับ มีร้านภายในบริเวณวัดมีทุกวันนะครับ เปิดทุกมื้อครับพี่น้อง เปิดทุกมื้อเลยนะครับ เปิดทุกมื้อ ผู้ใดมา วัดพระธาตุเชิงชุมก็สิได้มา เลาะเบิง ก็ได้นะครับ พี่น้อง ได้ไหว้องค์พระธาตุเชิงชุมพร้อมแล้วก็ได้มาเบิง นี่ครับ ร้านผ้าคามนะครับ ผมเปิดทุกวันนะครับ พี่น้อง เปิดทุกมื้อครับ ของดีเมืองสกลครับพี่น้อง ผู้ใดได้มาสกลบ่ได้มาไหว้องค์พระธาตุเชิงชุม ถือว่ามาบ่ฮอด ถ้าผู้ใดมาเมืองสกลแล้วถ้าบ่ได้ผ้าคามติดไม้ติดมือกลับไปบ้านก็แสดงว่ามาบ่ฮอดคือกันเด้อครับพี่น้องพุ่นนะหลายหลาย พุ่นนะภายในร้านมีแต่ลายงามๆมื้อนี้ พุ่นข้างในแฮ่งงามพี่น้อง เบิ่ง งามคัก หลายหลายแฮงครับพี่น้องมีแต่แบบตัวงามๆแบบแฟชั่นก็มีนะครับผมแบบใส่ไปวัดแบบว่าได้ทุกงานครับผม ใส่เล่นใส่อยู่บ้านใส่แบบวัยรุ่นก็มีเด้อครับนี่แบบ เอวลอยนี่ใส่กับกางเกงยีนก็ได้นี่แบบนี้ งามครับแบบวัยรุ่น มีทุกเพศทุกวัยครับ นี่ของเด็กน้อยก็มีครับพี่น้อง หลายแฮงครับนี่ บริเวณวัดนี่แม่นเบิดเลยครับนี่พี่น้อง ตั้งแต่มีไปละพูนยาวไปฮอดพูน มาหาเลือก เบิ่งอะไรครับพี่น้อง มีทุกมื้อครับ เปิดทุกมื้อ เป็นผ้าคามนะครับ นี่ครับ บริเวณวัดครับผม ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ คลิปแรกคลิปที่แล้วนะครับ ผมเพิ่นถามมาหลายว่าเปิดมื้อใดแน่นะครับ ผม ก็นี่เลยครับผมในวัดมีทุกมื้อครับ ก็สิได้มาไหว้องค์พระธาตุเชิงชุมพร้อมนี่ดิ 2 in 1 เลยถ้าผู้ใดได้มานะครับผม แต่ถ้าเป็นตลาดผ้าคามนะครับ จะมีวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็จะอยู่บริเวณหน้าวัดนี่เลยครับนี่ ถนนเส้นนี้ยาวเลยครับผมนี่มีทุกเสาร์อาทิตย์ครับตลาดผ้าคาม แต่ว่าในวัดนี่มีทุกมื้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดมากะ เรียนเชิญมาเด้อของดีเมืองสกลครับพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ